สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ อ่าก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ หักเหของคลื่นนะครับ จากบริเวณ ตัวกลางหนึ่งไปอีกตัวกลางหนึ่งนะครับ ในที่นี้ก็คือ จากน้ำตื้นเข้าสู่น้ำลึกนะครับ ก็ น้ำตื้นนี่เราให้เป็นตัวกลางที่หนึ่งละกัน แล้วก็น้ำลึกให้เป็นตัวกลางที่สอง นะครับ โดยมุมตกกระทบนะครับก็เป็นซีต้าหนึ่งนะครับ มุมหักเหก็เป็นซีต้าสองนะครับ อ่าซึ่งเขากำหนดเขากำหนดมาให้นะครับ ตามลำดับ คำถามคือความยาวคลื่นในน้ำตื้น ก็คือเขากำหนดแลมด้าหนึ่งมานะครับ จงหาแลมด้าสองก็คือน้ำลึกนะครับ เอ่อถ้าคาน กำเนิดคลื่นสั่น ความถี่นะครับสิบเฮิรตซ์นะครับ ความถี่ในบริเวณน้ำลึกเป็นเท่าใดนะครับ ความถี่จะมีค่าเท่าเดิมตลอดนะครับ ความถี่จะไม่เปลี่ยนนะครับ ดังนั้นทุกข้อก็ถูกต้องนะครับ อัตราเร็วในน้ำลึกก็คือหา วี สอง นะครับ อ่านะครับ ซึ่งอ่านักเรียนต้องจำสูตรนะครับ อ่า เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ ไซน์ซีต้าหนึ่ง ส่วนไซน์ซีต้าสอง เท่ากับแลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองเท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง นะครับ มันจะมีสองกับหนึ่งเนี่ยสลับกันอยู่อันเดียวคือที่ดัชนีหักเหนะครับ อันอื่นมันจะเป็นหนึ่งกับสองหารกันตลอดเลยนะครับ อ่า แล้วก็มาจับคู่นะครับ อย่างข้อกอไก่ใช่ไหมครับ ให้หาแลมด้าแล้วก็ จับคู่ของอันนี้กับอันนี้นะครับ ก็เป็นไซน์ ห้าสิบหก ส่วนไซน์ เจ็ดสิบ เท่ากับ แลมด้าหนึ่งนะครับ ก็ ศูนย์จุดหก นะครับ ส่วนแลมด้าสองนี้ให้หา ทีนี้เราก็กลับกลับนะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหก คูณไซน์ เจ็ดสิบ หารไซน์ ห้าสิบหก แบบนี้นะครับ ก็ ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดเก้าสี่ ส่วน ศูนย์จุดแปดสองเก้า นะครับ ก็คูณนะครับ ศูนย์จุดหกแปด นะครับ เซนติเมตรนะครับ อ่า ถ้าไม่ข้อหนึ่งก็ข้อสามนะครับ เรามาดูหาอัตราเร็ว วี สอง นะครับ ในข้อนี้ไม่ได้ให้ v เอ่อ ไม่ได้ให้ วี หนึ่ง มานะครับ อ่า แล้วก็เนื่องจากสูตรนะครับ สูตรของปกตินะครับ v เท่ากับ f lambda นะครับ อ่า เราได้ lambda สอง มาละ f ก็คือ สิบ lambda สอง ก็คือ ศูนย์จุดหกแปด นะครับ อ่า ก็ได้ หกจุดแปด นะครับ เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็จะเป็นข้อข้อหนึ่งนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็อันดับแรกก็จะมีสูตรเหล่านี้นะครับ ซึ่งสลับที่เป็นดัชนีหักเหเท่านั้นนะครับ แล้วก็ v เท่ากับ f lambda นะครับ ที่ต้องจำนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Kru Job Channel ด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับ